เธอว่า
เรื่องอะไรที่ไม่ได้เลย
เอาง่ายๆก่อนรู้สึกว่าต้องเป็นคนที่มี passion กับอะไรบางอย่าง ลอยๆยังไม่ชอบไม่ทำงานอะไม่ได้
โอเคเข้าใจมีหน้าที่การงานให้รับผิดชอบอย่างชัดเจน
อย่างเช่นชอบวาดรูปมากๆจริงจังเป็นคนจริงจังกับการใช้ชีวิต
อืม อืมชอบนินทามากๆได้ไหมทุกวันเนี้ยข่าวนะที่พี่รู้นะจากมันหมดเลยได้ไหมวะ
ชอบนี่ เฮีย passion <laughs> ของจริงแล้วยึดไว้ตรงนั้นแข็งแรงมาก
เออแข็งแรงมาก
เคยชอบม้าพยศนี่ม้าผี
เออ
อ่ะอย่างแรกคือต้องมี
เออ
passion ชอบทำงานชอบแบบเป็นคนทำงานเก่งอะไรเงี้ยแล้วก็คือเคยพูดไปหลายแล้วไม่ชอบคนงี่เง่าไม่ให้
passion เออ
space ซึ่งกันและกันอะ
โอเค
ไม่ชอบ girly แบบ girly girly มากๆที่เป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยจะเอาไม่อยู่
ซึ่ง อันนี้กูว่าเชื่อมกับข้อแรกได้เลยผู้หญิงที่มีอะไรทำอ่ะเขาจะไม่ค่อย มาแบบจู้จี้จุกจิก
คือไม่ได้แปลว่ามึงจะไม่สามารถงี่เง่าได้ทุกเรื่องมันมีได้นิดหน่อยแหละ
อืมอืมอืม ง้องง้องให้อ้อนนะเออ
ได้นิดหน่อยมันก็เป็นเสน่ห์ของเขาหรือว่ามันก็เป็นนิสัยของเขาแต่ว่าถ้ามามากๆเนี่ยมันก็คงไม่ไหวเนอะป่ะ
อืม อืม อืมเข้าใจก็โอเคนะไม่ยากเยอะแยะ